เขาถามว่า สอบถามครับ พอจะประมาณการได้ไหมครับ ว่าการอัดเงินเข้าระบบอีก ห้าแสนล้าน จะทำให้เงินบาทอ่อนลงอีกกี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าอ่อนเยอะก็อาจมีผลกับธุรกิจส่งออก
โอ้โฮ
และคู่ค้าต่างประเทศที่เห็นว่าราคาสินค้าไทยราคาถูกลงอาจมีการสต็อกเกิด demand pent up รวมถึงการท่องเที่ยวที่บูมขึ้นจากค่าเงินอ่อนลง เรื่องพวกนี้เป็นไปได้ไหมครับ หรือผมคิดเวอร์วังไปหน่อย ขอบคุณครับ
เป็นไปได้ พี่คิดว่าเป็นไปได้หมดแหละนะครับ ทุกอย่างมันมีเหตุผลของมันน่ะ แต่ว่าถามว่าคิดว่ากี่เปอร์เซ็นต์น่ะ พี่คิดว่าน่า น่าจะตอบยากเบิร์ต น่าจะตอบยาก คือมัน มัน มันมีปัจจัยหลายข้ออะเบิร์ต <coughs> นะครับ มันไม่ได้มีแค่ข้อนี้ข้อเดียวใช่ไหมครับ ประมาณถามว่าเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งก็
อืม
<coughs> ซึ่งก็โลกอ่ะ พี่คิดว่าอย่างงี้เบิร์ต โลกเศรษฐกิจอ่ะนะครับ โลกเศรษฐกิจอ่ะ พี่คิดว่ามันก็เบี้ยวเบี้ยวบูดบูดอย่างเงี้ย เป็นเรื่องปกติ เดี๋ยวก็แกว่งขึ้น
อืม
เดี๋ยวก็แกว่งลง เก็ตปะ อย่างเช่น ปีที่สองปีที่แล้วก็ pent up demand ใช่ไหม เรื่องของขาด ไอ้เรื่องเรือขาด สายเรือขาดนะ
อืม
ก็ <coughs> เร่งสต็อกสินค้า แต่ถามว่าค่าเงินเนี่ยที่อ่อนเนี่ยนะครับ จะทำให้เกิด pent up demand ในการสต็อกไหมเนี่ย ส่วนตัวพี่คิดว่าไม่น่ากระทบเยอะ
อืม
มันไม่เหมือนตอนสายเรือขาด มันไม่มีของนะเบิร์ต มีตังค์ไม่มีของ
อืม
นึกออกปะครับ เออ แต่นี่มันอาจจะได้ประโยชน์สัก ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สมมตินะ ถูกต้องไหมครับ ค่าเงินอ่อนหรือแข็งเนี่ย พี่ว่ามันก็บวกลบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ โดยประมาณอะนะครับ บวกลบ สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินเนี้ยนะครับ ก็ <coughs> พี่เลยคิดว่ามัน มัน คือลอง พี่ถามเบิร์ตงี้ พี่ถามว่าสมมุติว่าสินค้าเนี่ยนะ มันถูกลง ห้าเปอร์เซ็นต์ เบิร์ตจะสต็อกเยอะขนาดไหนล่ะ
ก็คงไม่ค่อย
ไม่ค่อย แต่ถ้าเอาใหม่ ถ้าสินค้าเบิร์ตเนี่ยจะไม่มีขายในสามเดือนข้างหน้า เบิร์ตจะสต็อกเยอะขนาดไหน
เออ ก็ต้องเยอะเลย ไม่งั้นซวยเลย
เห็นภาพปะ สมมุติปกติอะเบิร์ตสต็อกสินค้าเดือนหนึ่งสมมุตินะครับ สมมุติปกติสต็อกสินค้าเดือนหนึ่ง แต่ถ้าของขาดรอบนี้หาเรือไม่ได้ จะขายของในสามเดือนข้างหน้า ธุรกิจอาจจะเจ๊งได้เลยนะครับ
อันเนี้ยเคยได้ยินจาก ซี อี โอ คอมเซเว่น ช่วงตรุษจีนน่ะ เขาบอก ต้อง ต้องสั่งของเข้ามาไว้ก่อน เดี๋ยวไม่มีของสั่ง
ใช่ มันมัน
เออ
มันส่งผลกระทบที่รุนแรงกว่า เก็ตปะ
อืม
มันเป็นความเป็นความตายของธุรกิจเลยอ่ะ เออซึ่งพี่คิดว่ามัน
ครับ
เขาเรียกว่า supply shortage ใช่ไหมฮะ ซึ่งไอ้เรื่องนั้นมันส่งผลกระทบที่รุนแรงกว่ามาก
อืม
มันเลยเกิด pent up ที่มันรุนแรงไปด้วยนะครับ แต่ถ้า ถ้าอย่างเงี้ย ค่าเงินบาทอ่อนแข็งเนี่ย พูดตรงๆเลยนะ ส่วนตัวพี่คิดว่ามีผลน้อยมากๆ น้อยสุดๆอ่ะ
อืม
เต็มที่ก็ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ก็ตามตัวเลขแล้วแหละ ตามค่าเงินเลยเบิร์ต นั้นพี่ว่าไม่เยอะมั้ง ใช่ป่ะ ครับ
อืม
แต่ต้องบอกก่อนนะว่าการที่เงินเข้ามาเนี้ยจะทำให้เงินอ่อนกี่เปอร์เซ็นต์เนี้ยพี่ตอบไม่ได้นะครับตอบไม่ได้นะครับบอกไว้ก่อนนะไม่ไม่ไม่พี่ไม่ทราบเพราะว่ามันก็
อืม
<coughs> มีหลายปัจจัยอะมันไม่ได้มีปัจจัยเดียวอะใช่ไหมครับเงินเฟ้ออะนะครับ มีราคาน้ำมันแล้วคำถามคือถ้าเงินห้าแสนล้านเข้ามาแต่ราคาน้ำมันลง
อืม
เอ่อ ไม่ใช่ไม่ใช่ราคาน้ำมันพูดผิดนักท่องเที่ยวดีกว่านักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะขึ้นล้นเลยล้นประเทศเลยจีนสนับสนุนอ่ะมึงออกไปเลยเศรษฐกิจกูดีแล้วอะไรเงี้ยออกไปเลยคือมัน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 มีหลาย factor อะที่พี่คิดว่ามันโอ้โหมัน มันไม่ได้สามารถทำได้ขนาดนั้นอะครับ
อืม ก็เอาง่ายๆแบงก์ชาติเขายัง
แต่ว่าออก
เขายังไม่เห็นคาดการณ์เลยนี่ ประชุมเมื่อกี้ที่เราทำคลิปกัน มันยังไม่มีตัวเลขค่าเงินเลยนี่
ยากแบงก์ชาติยังไม่รู้เลย
ใช่เปล่า มันมีตัวเลขอื่นหมดนะ
ใช่
เศรษฐกิจ ไอ้เงินเฟ้อ ของสด พลังงาน ส่งออก
ใช่ใช่
ลงทุนภาครัฐในประ นำเข้า อะไรเงี้ย มันมีหมดเลย
ครับ
เซอร์วิซ ท่องเที่ยว แต่ไม่มีคาดการณ์ค่าเงินน่ะ <chuckles>
ใช่ๆยากมากเบิร์ตยากมาก
เออ
ปีนี้ต้นปีอ่อน ปลายปีแข็ง ใช่ไหมครับปีเนี้ย
อืม
มันยากมากอ่ะเออพี่คิดว่าไม่ไม่ไม่มีความสามารถขนาดนั้นแล้วก็แต่มุมมองพี่คิดว่าเต็มที่มันก็บวกลบ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเบิร์ตมันไม่ก็ส่วนตัวก็คิดว่ามันก็ <coughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่สาระสำคัญขนาดนั้น
อืม จำได้ว่าเคยสัมภาษณ์ในรายการเนี่ยแหละ ถามผู้บริหารบริษัทอะไรจำไม่ได้แล้ว เรื่องค่าเงินเนี่ย เขาตอบประมาณว่า โอ้ ถ้าผมทายถูกเก็งถูกอะ ผมไม่ต้องมาทำบริษัทดีกว่า
มัน ถูกถูก
<laughs> ผมไปนั่ง ไปนั่งเก็งค่าเงินดีกว่า รวย รวยเร็ว
ใช่ใช่
เออ
ถูกถูกถูกใช่ครับ
เออ ซึ่ง มันสะท้อนว่าในความเป็นจริงมันเป็นไปได้ยากนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
นะ